Test test สวัสดีนะครับผม gaz ศูนย์ เค นะครับในคลิปนี้นะครับผมจะมาสรุปอัปเดต หนึ่งจุดห้า ของเกม Project Slayer นะครับผมจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับตอนนี้นะครับเพจ gaz ศูนย์ เค นะครับได้เปิดบริการเกม Project Slayer แล้วนะครับผมว่าจะเป็นขายเงินเวนนะครับรับฟาร์มรับหาไอเทมต่างๆนะครับผม trade ไอเทมต่างๆนะครับก็สามารถทักเพจแล้วก็สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับผมขอบคุณครับ เบื่อไหมกับการนั่งฟาร์มเองแล้วไม่เก่งสักที และยังคงเจอปัญหาอื่นอีกมากมาย ผมขอแนะนำ Edit เหมยช็อป บริการรับฟาร์มเกม Roblox ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits All Star และ Anime Adventure และอื่นๆอีกมากมาย รวมถึงบริการกด game pass เติม Robux แล้วก็จำหน่ายไอดีเกมอีกด้วยนะครับผม จริงๆเนี่ยมันมีมากกว่านี้เยอะนะครับผมว่างั้นเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ข้างใต้คลิปได้เลยนะครับ โอเคนะครับผมก็อัปเดตของ Project Slayer หนึ่งจุดห้า ก็มีค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะครับ ผมเนี่ยจะพูดคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับผมซึ่งในคลิปต่อๆไปเนี่ยก็จะเป็นเอ่อแบ่งกันเป็นแบบว่าหัวข้อเป็นหัวข้อไปนะครับผมโอเคตามนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเปิดหน้า log ของเอ่ออัปเดต หนึ่งจุดห้า ดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับอ่ะนี่นะครับอันนี้คือหน้า log ของเอ่ออัปเดต หนึ่งจุดห้า ของเกม Project Slayer นะครับก็มาไล่ดูทีละอย่างเลยนะครับอันดับแรกก็คือเรื่องของเอ่อ Max Level นะครับก็ยังสูงขึ้นนะครับเป็น สองร้อยยี่สิบห้า นะครับแล้วก็ Mastery จะสูงขึ้นเป็น สองร้อยห้าสิบ นะครับก็จะมีอะไรให้ฟาร์มมากขึ้นนะแล้วก็เรื่องของ location หรือว่าสถานที่ใหม่นะครับมันจะมีโอฮาโอฮาน่าเนี่ยคือสถานที่เทรดนะครับสถานที่เทรดเนี่ยคือเราสามารถเข้าผ่าน hub ตรงก่อนเข้าเกมนะครับแล้วก็เลือกเป็น trading zone ได้ก็เพื่อเข้ามาในโอฮาน่าเพื่อเทรดของนะครับ โอเคตามนี้นะครับแล้วก็จะมีที่ในโลกสองก็จะมี Sound Cave นะครับผมเป็นที่เรียนปราณเสียงนะครับแล้วก็ Snowy Page แบบเรียนปราณหิมะนะครับแล้วก็มี Devourer จอนั่นก็คือเป็นสถานที่บอสที่โดมะเกิดนะครับแล้วก็มีพวกเอ่อของ Devourer แล้วก็ของ Polar ขายนะครับผมเป็นพวกดาบพัดแล้วก็เคียวนะครับตามนี้นะแล้วก็คอนเทนต์ใหม่ก็คือจะมีบอสใหม่นะครับผมทั้งหมดเนี่ยสี่ตัวนะครับ นั่นก็คือเอ่อเทนเงนนี่คืออูซุยนะครับเป็นบอส tier ห้านะแล้วก็โดมะก็บอส tier ห้าเหมือนกันนะครับสองตัวเลยนะครับ tier ห้าแล้วก็จะมี Snow Trainer ก็คือเป็นบอสสำหรับการสอบปราณเสียงนะเอ้ยปราณหิมะแล้วก็จะมี Sound Trainer เป็นที่สอบปราณเสียงนั่นเองนะครับตามนี้นะแล้วก็มี rework ดัน point นะครับผมโอวิกาฮานะนะครับโอวิกาฮาร่าเออซึ่งดัน point ตรงนี้เนี่ยผมจะสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเป็นคลิปแยกอีกทีนึงเป็นการการลงดัน point แบบใหม่ใน หนึ่งจุดห้า ทีเดียวเลยนะครับแต่ว่าคร่าวๆก็คือมันจะปรับการปรับ point ในการได้ของเอ่อของแต่ละคนนะครับแล้วก็ปรับเป็น wave ประมาณนี้นะที่พูดพูดคร่าวๆนะครับผมตามนี้นะแล้วก็จะมีปราณใหม่เข้ามาเป็นปราณเสียงนะครับ ซึ่งก็สามารถไปดูคลิป showcase ได้นะในช่องก่อนหน้านี้ที่ทำไว้ก็คือ หนึ่งจุดห้า มีอะไรบ้างนะครับแล้วก็จะมีปราณหิมะนะครับผมแล้วก็ระบบเทรดเข้ามาแล้วนะครับเทรดนี่มันมีผลเฉพาะในโซน trading trading zone ตอนตอนเข้าที่ hub เท่านั้นนะครับในโลกหนึ่งโลกสองเนี่ยไม่สามารถเทรดได้นะครับแล้วก็การเทรดนะครับมันสามารถเทรดได้ทุกทุกเวลแต่ว่าถ้าเป็นการเป็นมันเทรดได้ทุกเวลแต่ว่าของที่ใช้เทรดเนี่ยมันจะแล้วแต่ชิ้นไปนะครับยกอย่างเช่นบางชิ้นเนี่ยใช้เวลเทรดหกสิบ บางชิ้นใช้เวลเทรดหนึ่งร้อยก็แล้วแต่การเทรดนั้นไปนะครับโอเคตามนี้นะ แล้วก็มีเลือดอสูรใหม่เป็นน้ำแข็งนะครับของโดมะนะครับ ก็วิธีการได้ก็คือสุ่มเอานะครับผมไอ้พวกปานก็คือทำ quest เอานะครับ แล้วก็จะมี clan ใหม่นะครับผมเป็น clan ยูซุยของ อ่าของยูซุยตัวตรงนั่นแหละเออตามนั้นนะครับมันแบบซูพีมนะครับ โอเค แล้วก็มีอาวุธใหม่นะครับ จะมี Warfare นี่คือเป็นใบพัดของโดมะนะครับ มันจะมี สอง อย่างก็คือ Devourer นะครับ แล้วก็ Polar ซึ่งสอง สองอย่างเนี้ยสามารถซื้อได้ด้วยเงินในเกมนะครับแสนแสนห้าเวนแล้วก็ใช้แร่อสิบชิ้นนะครับ ทั้ง สอง อย่างเลยนะครับ แล้วก็จะมีเคียวใหม่นะครับ เคียวใหม่ก็ใช้ Devourer จะมี Devourer แล้วก็ Polar เหมือนกันใช้แสนห้าแล้วก็ใช้หินอสิบเหมือนกันเลยนะครับ ตามนี้นะ แล้วก็มีดาบใหม่ก็คือ ดาบปานเสียงนะครับ แล้วก็ดาบ snow นะครับ ดาบ Devourer คาตานะ แล้วก็ Polar ซึ่งไอ Devourer คาตานะกับ Polar เนี่ยสามารถซื้อได้ด้วยเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น เวนแล้วก็แร่อสิบชิ้นเหมือนกันนะครับ ส่วนไอ้สองชิ้นนี่นะสองชิ้นเอ่อดาบ ดาบเสียงแล้วก็ดาบหิมะเนี่ยสามารถ drop ได้ในกล่อง tier สาม tier ห้าตามนี้นะ แล้วก็มี item ใหม่นะครับเป็นพวกโคมไฟนะครับ มีเพิ่มเข้ามา สาม ชิ้น แล้วก็หน้ากากก็ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวผมไปดูในเกมแล้วกันนะพวกนี้ ก็พวก scrub นะครับ พวกฮาโอริก็คือพวกผ้าคลุมต่างๆนะ แล้วก็มี clothing set นะครับ มีเซตโดมะ มีเซต Devourer เซต Polar นะครับ แล้วก็ จะเป็น อันนี้ อันนี้คือพวกเนี้ยมันเป็นของกดใช้นะครับนี่ อันนี้คือของกดใช้นะครับ อ่ะตามนี้นะ แล้วก็ game pass นะครับ ซึ่งตอนนี้ game pass มันโละอันเก่าทิ้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยให้ดูในเกมอีกทีนึงก็คือ มันจะเป็นเรื่องของซื้อแล้วก็ใช้ได้ยาวๆเลย ผมคิดว่าเป็นเป็นอารมณ์แบบว่าซื้อครั้งเดียวแล้วก็ใช้ได้เรื่อยๆ ก็คือแร่อเนี่ยใช้แทน Robux ไม่ได้แล้วในตอนนี้นะครับยกอย่างเช่นก็มีเรื่องของเนี่ยก็คือจะมีบี reset potion ก็คือกินเพื่อ reset potion ไปเลยนะครับ เป็นชิ้นๆไปนะครับ แล้วก็นี่ก็มี reset เผ่านะครับอันนี้ reset อันนี้ได้ Demon Spin Potion Demon ไอ Clan Spin Potion นี่พวกนี้คือน่าจะเป็นกินแล้วก็ได้เป็นพวกของออกมานะครับ ซึ่งอาจจะเป็น เอ่อเข้ากับการเทรดที่เข้ามาใหม่นะครับ อาจจะใช้ของในเกมไปเทรดเอาได้นะครับ ประมาณนี้นะครับผม เสียงเฟซบุ๊กนะครับ sorry แล้วก็มีปรับใหม่นะครับ ก็จะมีเอ่อแก้ปัญหาพวก bug ต่างๆนะครับ แล้วก็ rework พวกดันมูเกนเทนนะครับผมปรับมูเกนเทนค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ หลักๆก็จะมีเรื่องของเอ่อปรับ rate item นะครับผมปรับพวกขายของในเกม แล้วก็แก้ทำให้มูเกนเทนลงง่ายขึ้นนะครับ นี่สังเกตตรงนี้นะครับ ก็คือเอ่อ เลือดชาวบ้านเนี่ยจะเพิ่มขึ้นคูณสี่เลยนะครับ แล้วก็ เอ่อทำให้ระยะเวลาของ เอ็น พี ซี เกิดเนี่ยเร็วขึ้นนะครับทำให้เอาง่ายๆคือลงง่ายขึ้นแหละครับ ก็คือเนี่ยเพิ่ม core heal นะครับใน wave แรกเนี่ยคูณสามนะครับ ลดเลือดอากาศะเหลือ หมื่นสองพัน นะครับ ลดเลือด เฟสมอนเตอร์หรือว่าไออสูรของเอ็นมุเหลือ แปดพันห้าร้อย อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ทำให้ลงง่ายขึ้นอันเดี๋ยวเราไปดูในเกมเลยดีกว่านะครับ อ่าโอเคตอนนี้ผมอยู่ในเกมนะครับนี่นี่ที่อยู่ใน Trading Hub นะครับ ซึ่งไอ้ Trading Hub ตรงนี้เนี่ยเห็นไหมคนมันค่อนข้างเยอะมากงั้นมารีวิวระบบใหม่ก็คือระบบเทรดเลยแล้วกันนะครับ นี่มันจะมีโลโก้เทรดตรงนี้นะครับ คือมันก็จะมีคนมาเขียนนะครับว่าต้องการอะไรบ้างนะครับผมอ่ะสมมติผมต้องการมีคนต้องการหมวกฟางผมก็คลิกเข้าไปนะครับ เนี่ยผมก็ก๊อปชื่อแล้วก็เอาชื่อเนี่ยมาวางตรง request แล้วก็กด send ไปแบบนี้นะครับพอเขารับเนี่ยมันจะมีเอ่อลูกลูกศรขึ้นมาให้ active trade ข้างล่างนี้นะครับ แต่เขาไม่รับไง อ่ะเดี๋ยวลองเทรดสักคนหนึ่งอ่ะลองกดเทรดไปดูนะครับ คือให้เขารับให้ดูจะได้ให้ให้ดูได้นะครับ เนี่ยผมก็เนี่ยก๊อปชื่อแล้วก็มาวางใส่นะครับ เพื่อกดเทรดไปอะไรประมาณนี้นะครับนี่ นี่นะครับ ก็คือเราสามารถใส่ชื่อคนเพื่อให้เอ่อคนอื่นนะนี่เห็นไหมครับข้างล่างเนี่ยมันจะขึ้นว่าเทรดคือถ้าเรากดไปที่ชื่อเนี่ยคนเนี่ยมันก็จะมีเราสามารถเพิ่มไอเทมเข้าไปได้นะครับ ก็เวลาคลิกคือถ้าเป็นพื้นสีขาวเนี่ยคือเราเลือกแล้วนะครับ สมมติเอาเลือกสองชิ้นใช่ไหมแล้วก็กด submit ไป เนี่ยแล้วก็สามารถพิมพ์คุยได้ว่าเอ่อ offer อ่ะให้ให้ให้คนเนี่ย offer มานะครับ ประมาณนี้นะคือถ้าเราเรากดล็อกเนี่ยคือการเรายืนยันนะครับ เพราะงั้นเนี่ยอย่ากดล็อกจนกว่าเราจะพอใจหรือว่าจะตกลงกันได้อย่ากดล็อกก่อนนะครับ ก็คือคุยก่อนอาจจะมีลบมีมีบวกมีลบได้อะ นี่นะครับก็คือเขาเสนอมาแบบนี้ซึ่งผมไม่โอเค ไม่โอเคผมก็กด cancel trade ได้ แล้วก็สามารถไป active กับคนอื่นได้ต่อ ประมาณนี้นะครับสำหรับระบบเทรดนะ ถ้าไม่โอเคก็กด delete trade ไปได้เลยนะครับผมตามนี้นะสำหรับระบบระบบเทรดโอเค แล้วก็ต่อมาก็คือ เรื่องกระเป๋าอะเรื่องกระเป๋านี้ก็คือ เวลาเรากดคลิกที่ไอเทมหนึ่งชิ้นเนี่ยมันจะมีให้ใส่เนี่ย มีให้ใส่สองอย่างก็คือใส่เป็นเอาเป็น stat กับใส่เป็นเอาเป็นแฟชั่นนะครับ ถ้าเรากดใส่เป็น equip stat stat เนี่ยมันจะได้เรื่องของพวก stat ของชิ้นนี้มาก็คือถ้าถ้าผมกด equip stat เนี่ย stat เนี่ยก็จะได้เรื่องของ สิบเปอร์เซ็นต์ heal แล้วก็ บวก สี่สิบห้า max heal นะครับ อ่ะตามนี้นะครับ แต่ถ้าเราใส่เป็น equip ปกตินั่นก็จะเป็นแค่แฟชั่นประมาณนี้นะครับผมก็เลือกเอาได้นะครับว่าจะใส่อันไหนแฟชั่นอันไหนนะครับสำหรับหน้ากระเป๋าตรงนี้นะ เอาโอเคนะครับ มาต่อกันที่ระบบเอ่อ game pass ในในเกมนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยมันไอเรื่องแร่ออเนี่ยมันใช้เอาออกไปแล้วนะครับ ไม่สามารถใช้เป็นรีเผา เพิ่ม spin หรือว่าอะไรแบบนี้แล้วนะครับผมมันเอาออกไปหมดแล้วนะครับ มันเอาเรื่องของ Robux เข้ามาแทนหมดเลยนะครับแร่ออก็ค่อนข้างเอ่อมันพูดว่าไร้ค่าสำหรับนี้มันมันก็ไม่เพราะมันใช้ในการแลกของอื่นๆได้ในเกมตอนนี้นะครับ เพราะงั้นเนี่ยก็ไอ้พวกเนี่ยครับผมมันก็เป็นไอเทมที่ game pass อย่างเดียวแล้ว แล้วก็สามารถนำไปเทรดได้ต่อยกตัวอย่างเช่นถ้าเราเนี่ยซื้อไอ้ bead reset นี่มาเนี่ยมันก็จะเป็นขวดขวดแบบว่า reset ปราณนะครับ เราสามารถกดดื่มได้เป็นไอเทมนะครับ เพราะงั้นเนี่ยก็สามารถเอาไปเทรดกับคนอื่นได้นะครับถ้าต้องการแบบว่าเอ้ยเรามีไอเทมชิ้นนี้นะเทรดกับของอะไรแบบประมาณนี้ก็คือแล้วแต่ offer กันนะครับ เพราะงั้นเนี่ยเอาง่ายๆก็คือแร่ออไม่สามารถใช้รีปานได้แล้วในตอนนี้นะครับผมใช้เป็น ก็ตอนนี้ใช้แค่ Robux ในการรีปานเท่านั้นนะครับผมหรือไม่ก็เทรดหาเอานะครับ ตามนี้นะ โอเค แล้วก็ต่อมาในหน้าเมนูนะครับ ก็จะมีเรื่องของนี่นะครับ อันนี้เป็น ยู ไอ ใหม่นะครับสำหรับ หน้าค้นหาไอเทมต่างๆ ก็จะแบ่งหมวดหมู่ไปค่อนข้างเยอะนะครับอ่ะมาดูสักชิ้นนึงแล้วกันอ่ะเช่นดาบของปราณสัตว์ป่านะครับ มันก็จะบอกว่าบวก สี่เปอร์เซ็นต์ damage นะครับผมของมันเขียนว่า beating แต่ว่าคือเราเนี่ยต้องดูเองนะว่าไอไอเทมชิ้นเนี่ยมันเป็นอะไรนะครับยกตัวอย่างเช่นเนี่ยเป็นดาบของหมูป่ามันก็เพิ่ม beating เปอร์เซ็นต์ของปราณปราณปราณสัตว์ป่านะครับ แล้วก็เพิ่ม damage ดาบเนี่ยบวกสี่ damage นะครับ แล้วก็มีโอกาส drop ในกล่อง tier สาม ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็กล่อง tier ห้า ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ไอ้ตรงขวาล่างเนี่ยที่มันเขียนไว้ว่าหนึ่งร้อยเนี่ยคือเอ่อเป็นในเป็นเงื่อนไขในการเทรดนะครับคือถ้าถ้าจะเทรดชิ้นเนี่ยต้องเลเวลหนึ่งร้อยนะครับ แต่ละชิ้นมันก็จะเลเวลแตกต่างกันนะ เช่นเนี่ยเห็นไหม Champion Katana ร้อยสี่สิบนะครับ ถ้าจะเทรดดาบโลกแรกเนี่ยเห็นไหมดาบ Golden Katana ใช้เวลแค่สามสิบนะครับ หรือว่าจะเทรดกิยูก็ใช้เวลหกสิบประมาณนี้นะครับ มันก็จะมีไอเทมเป็นแบ่งเป็นหมดแบ่งเป็นแยกค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ตอนนี้ ก็คือตอนนี้มันมันมีอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูหน้ากดใช้ของนะครับ นี่เห็นด้านซ้ายไหมครับ มันมันแบ่งแยกส่วนไอเทมเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยก็จะมีตั้งแต่ เอ่อหมวกนะครับ หน้ากากผ้าพันคอสร้อยคอ เสื้อกางเกง ยูนิฟอร์ม แล้วก็เสื้อคลุม แล้วก็ <coughs> ตะเกียงนะครับผมมันแบ่งค่อนข้างเยอะเลยในตอนนี้นะ แล้วก็มีระบบใหม่มาก็คือระบบ title นะครับ หรือว่าระบบฉายานะครับ คือไอ้พวกเนี้ยมันได้จากการที่เราเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยมันก็จะมีบอกเงื่อนไขอยู่นะครับ ก็คือ เช่นอันเนี้ยไออาคูบะเนี่ยคือทำ damage หนึ่งล้าน damage มันก็จะได้บวก strength boost มานะครับ คือมันต้องเลือกกดใช้นะครับ เช่นเนี้ยก็คือ <coughs> drop จากการฆ่า เอ็น พี ซี ทุกตัวนะครับ ก็มีโอกาสได้ก็คือ เอ็กซ์ พี สองเปอร์เซ็นต์นะครับ บอทนี้ก็คือมีโอกาสได้จาก เอ็น พี ซี เช่นกันนะครับ อันนี้ Build Different ก็ drop จาก เอ็น พี ซี นะครับ Content Creator นี่คือสำหรับคนที่แบบว่าเป็น Content Creator ใน Discord แล้วก็น่าจะยืนยันตัวเข้ากลุ่มประมาณนี้นะ อันนี้ก็คือ Kill หนึ่งร้อย Player นะครับ เป็น Crusader นะ อันนี้คือ drop จาก เอ็น พี ซี คือถ้าเป็นสีเทารู้สึกว่าจะ drop จาก เอ็น พี ซี นะ แล้วเป็นสีอื่นเนี่ยก็เช่นอันนี้ค่า Player เจ็ดสิบห้า คนนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือ Sell Item หนึ่ง อันนี้คือขายไอเทมหนึ่ง หนึ่งล้านเวนอันนี้ก็น่าน่าทำอยู่นะ เพราะได้เดท drop อีกห้าเปอร์เซ็นต์นะ อันนี้ก็คือ อันนี้คืออะไรอ่ะ เป็นเจ้าของเนซุโกะบล็อก game pass นะครับ ก็ได้ mastery เพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ เอ็กซ์ พี อันนี้ก็คุ้มนะ แต่ว่าไอ้กล่องเนซุโกะมันแพงมากนะครับ อันนี้ คิว คิว Player นะครับ อันนี้คือ sell item หนึ่งร้อย หนึ่ง หนึ่งร้อยล้านเวนอ่ะ อันนี้ผมก็เพิ่งเห็นนะ อันนี้เป็นสำหรับ tester นะ แล้วก็อันนี้ก็คือทำ damage หนึ่งร้อย เอ็ม โอ้โห อ่ะ ประมาณนี้นะครับ เป็นระบบ เอ่อ title ให้ไปหาใช้กันนะครับ ก็ถือว่ามีอะไรทำค่อนข้างเยอะนะครับ อ่ะ แล้วก็มาดูในส่วนของในตัว map นะครับ ในตัว map ก็ที่เพิ่มเข้ามาจะมี สาม ที่ก็คือเป็น อ่า Sound Cave Snow Page แล้วก็ Devourer Jaw นะครับ คือไอ้ Sound Cave เนี่ยคือที่ทำปราณเสียงเอาง่ายๆเลย เดินเข้าไปก็มันจะมีถ้ำให้ทำปราณเสียง มี เอ็น พี ซี แล้วก็มีบอสปราณเสียงนะครับ Snow Page ก็เหมือนกันนะครับ มี เอ็น พี ซี ทำปราณหิมะ แล้วก็มีบอสปราณหิมะนะครับ แล้วก็อ่ะพาไปดูไอ้ตรง Devourer Jaw นะครับ Devourer Jaw นี่นะครับ คือตรงนี้มันจะเป็นเอ่อโซนให้เรานะครับผมเข้าไปซื้อพวกของ Devourer แล้วก็ของ Polar นะครับอ่ะนะครับเข้าไปดู ตรงนี้คือจะมีเซตของ Devourer ขายนะครับ คือผมก็ไม่มีเงินนะซื้อให้ดูไม่ได้นี่นะครับ อันนี้คือเป็นดาบนะครับผมสามารถซื้อได้โดยตรงนะ ถ้าอยากรู้ stat ก็เราก็เปิดหน้านี้แล้วก็พิมพ์ไปว่า Devourer อ่ะเอาไม่เจอ นี่ ก็จะมีบอกนะครับนี่ ซึ่งอันเนี้ยรู้สึกว่ามันจะมันมันมันไม่ใช่เชิงจะเป็นแบบว่า ไม่ใช่เชิงจะเป็นแบบไอเทมเป็นชิ้นนะครับ มันเป็นแนว skin ซะมากกว่านะอันนี้ผมผมไม่มั่นใจแต่ผมค่อยไปทำข้อมูลแยกเพิ่มเติมให้เป็นคลิปย่อยๆไปนะครับ เกี่ยวกับพวกไอ Polar แล้วก็ Devourer นะครับ อ่าแล้วก็มีอีกชิ้นหนึ่งนะครับผมเป็น Polar นะ เป็น Polar จะอยู่ตรงซอกนี้นะครับ อยู่อยู่ตรงบอสอ่าโดมะนะครับ อ่าเดี๋ยวพาไปดู คือบอสโดมะผมลองไปตีกับกับเอ่อน้อง Discord ละโคตรโคตรเก่ง <laughs> โคตรเก่งอ่ะอยู่ตรงนี้นะครับเดินเข้าไปแล้วก็เลี้ยวซ้าย ปั๊บนี่อ่ะอันนี้คือยังไม่เกิดนะมีคนตีไปแล้ว แล้วก็จะมีเซต Polar อีกนะครับ อ่ะอันนี้คือเซต Polar นะครับเป็นเป็นพัดนะครับ อ่ะซึ่งมันมีเคียวนะเคียวผมหาไม่เจอจริงๆแต่ถ้าใครรู้ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์บอกได้นะครับโอเคนะครับผมประมาณนี้สำหรับอัปเดตของ Project Slayer หนึ่งจุดห้า นะครับคือจริงๆเนี่ยผมอยากจะทำให้มันครบในคลิปเดียวไปเลยสรุปไปเลยแต่ว่ามีบางอย่างที่ผมต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมเพราะงั้นเนี่ยไอ้พวกหัวข้อที่แบบว่าเอ่อสอบปานแล้วก็รีวิวรีวิวเลือดอสูรหรือว่าไอ้พวก dungeon ที่มัน rework มา Mugen Train ที่มันอัปเดตมาหรือว่าไอ้พวกเกี่ยวกับของต่างๆเนี่ยมันอาจจะยังไม่ชัดเจนนะครับผมแต่ว่าสามารถดูได้เพิ่มเติมคือในในวิกิในเกมตรงนี้เลยนะครับหรือว่าถ้าอยากจะดูคลิปผมก็เดี๋ยวผมก็ไปหาข้อมูลแล้วก็ทำมาให้เพิ่มเติมคราวหลังนะครับโอเคงั้นคลิปนี้ก็มานี้มาสรุปคร่าวๆนะครับผมก็มีอะไรให้ทำค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ก็คือไอ้พวกของที่มันอัปเดตเข้าใหม่เนี่ยมันแยกย่อยไป drop ในที่ต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับเช่นไอ้เซต Devourer เนี่ย เนี่ยมันก็จะไป drop ใน Mugen Train นะครับ นี่ไอเซต Devourer ก็จะไป drop ใน Mugen Train แล้วก็ไอเซต Polar เนี่ยก็ไป drop ในดันพอยต์นะครับมันจะแยกให้คุณเนี่ยไปทำอะไรให้มากขึ้นมากกว่าอยู่ในโลกปกตินะครับผม โอเคคลิปนี้ก็มานี้แล้วกันนะครับผมขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้จนจบแล้วก็เอ่ออย่าลืมกดไลค์กด sub ด้วยงั้นเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย